พัฒนา กิจการนักศึกษาซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญในการที่จะประสานกับทุกฝ่าย ต้องบอกว่า ชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีมีความสุขก่อนวันปีใหม่ เป็นความสุขส่งท้ายทั้งกีฬาของบุคลากรกีฬานักศึกษาได้สร้างความรู้สึกที่ดีๆให้กับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมช่วยกันส่งความสุขให้กับทุกๆคนที่อยู่ในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ทราบว่าปีนี้ทุกคนก็ชื่นชมในกีฬาบุคลากรโดยเฉพาะ พาเลทและกองเชียร์ ส่วนกีฬานักศึกษานั้นอย่างที่ทราบ ผมเคยย้ำอยู่เสมอว่า เราจะแพ้ชนะไม่สำคัญอันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ฝึกสอนและก็ผู้จัดการที่ดูแลนักกีฬาอย่างดีแล้วผลเป็นอย่างไร ท่านรองวงวิระก็บอกผมว่าปีนี้ อุดรเป็นเจ้าเหรียญทองก็เลยสร้างความสุขความยินดีกับพวกเราผมเลยบอกกับพวกเราว่าพวกเราเหน็ดเหนื่อยกันมามากถ้าเราจะสร้างความสุขหลังจากเราเหน็ดเหนื่อยมาด้วยการสังสรรค์ ชื่นชมในความสำเร็จของตัวเองก็จะเป็นสิ่งประเทศไทย เรา มีทีมอะไรเข้าแข่งขันบ้างก็ทราบว่ามีหลายทีมเท่าที่จำได้คือฟุตบอลบาสเกตบอลฟุตซอลกีฬามวยนะครับแล้วก็วอลเลย์ ก็ถือว่าเราได้เข้า ร่วมการแข่งขันจำนวนมากและก็ยังย้ำต่อไปว่า พวกเรานี้คือตัวแทนของเรา เมื่อเราตั้งใจทำก็ขอให้ทำอย่างเต็มที่ถ้ามีอะไรที่เป็นปัญหาที่เป็นอุปสรรคให้แจ้งผ่านทางกองพัฒนากิจการเห็นหลายทีมวิ่งไปก็ถามว่านี่นักกีฬาอะไรโดยเฉพาะนักมวยก็วิ่งประจำนะผู้ฝึกสอนท่านอาจารย์ภาคภูมิก็นำ
นวรากุลผู้ฝึกสอนกีฬาบาสเกตบอลทีมชายครับ ครับสำหรับผลงานของบาสเกตบอลนะครับทีมชายหนึ่งเหรียญทองนะครับทีมหญิงหนึ่งเหรียญเงินครับ ครับเรียนเชิญมิสเตอร์คริสเตียนครับผู้ฝึกสอนกีฬาแฮนด์บอลชายหญิงครับ อาจารย์นุชนงอุเทศพรรัตนกุลผู้ควบคุมทีม